สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้ก็เป็นตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์เป็นตลาดนัดอำเภอ วันนี้ก็มาสายเช่นเคยค่ะ ประมาณแปดโมงครึ่งนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านเลย อันนี้เป็นปากปลาหมึกไม้ละยี่สิบบาท ทีแรกเราคิดว่าจะทำได้ร้อยบาท พอเรามาเสียบที่ตลาดได้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเลยทีเดียว เห็นน้อยๆอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่อัดแท่งไม้ละสิบบาท วันนี้เราก็เตรียมมาอยู่ที่สี่กิโล นี่ก็เป็นคอเปรูสวยๆ ไม้ละสิบบาท ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งของร้านเรานะคะ ช่วงนี้ขายดีกว่าเพื่อนเลย สวยทีเดียวเลยนะคะ ไม้ละสิบบาท ก็จะราคาแพงหน่อยนะคะ ตัวราคาสินค้าตัวนี้ นี่ก็เป็นหนวดปลาหมึกดำไม้ละห้าบาท แล้วก็หมึกยักษ์ไม้ละห้าบาท ตัวนี้ก็ถือว่าลูกค้านิยมเหมือนกัน วันนี้เราก็ลงสองร้านเช่นเคยค่ะ เนี่ยบรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณเกือบๆจะห้าโมงแล้วนะคะ คนเริ่มเดินบางตาแล้ว ช่วงเช้าๆเรามานี่คนเยอะมากทีเดียวนะคะ จราจรติดขัดนี่เราขนของได้ยากลำบากมากทีเดียว นี่เนี่ยข้างหลังเราที่แรกก็มีลูกแม่ค้านะคะ ก็ขายหมดกลับกันแล้วก็มีร้านข้างหลังเรา วันนี้บรรยากาศดีมากเลย ส่วนแม่ค้าน้ำไม่มา เนี่ยของเราลุ้นนะคะ ต้องเอาขึ้นเยอะๆเลย เพราะว่าเวลาก็ยังเหลือเยอะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เข้าไปลุ้นนี่เราขึ้นแบบหมดเลยนะคะ ขึ้นหมดถังแล้วนะคะ นี่ก็ได้ขายไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ลูกค้าก็สั่งเยอะ ลูกค้าซื้อเยอะคนละเยอะ ส่วนมากก็อยู่ที่ร้อยร้อยกว่า ห้าสิบหกสิบยี่สิบบาทนี้ไม่ค่อยมีวันนี้ อันนี้กล้องก็น่าจะมีฝุ่นนะคะ ก็อาจจะเบลอเบลอหน่อย เนี่ยก็ต้องลุ้นกันค่ะ ขึ้นหมดแล้วนะคะ ขอไปรู้ ไข่เราก็ขึ้นมาหมดแล้ว ปากก็ขึ้นมาหมดเหลือแค่นั้นนะคะ ส่วนหนวดก็มีอยู่ในถังก็ไม่เยอะค่ะ ประมาณห้าหกมัด ห้าหกสิบไม้ นี่บรรยากาศคนก็เหลือน้อยแล้วนะ เราก็ต้องลุ้นกันค่ะ ไดฟูกุวันนี้ก็ขายดีเช่นกัน หันกลับมาเผลอแป๊บเดียวเหลือไม่เยอะแล้ว ส่วนเราก็รอต่อไป ผัดไทยก็ขายดีค่ะวันนี้ น่าจะขายดีทุกร้านนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็จะกลับจากต่างจังหวัดทำการทำงาน เพราะว่าเป็นช่วงวันแม่ก็มีหยุดชดเชยหยุดหลายวัน ก็น่าจะกลับบ้านมาหาคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างหลังเรามั่ง ข้างหลังเราฝั่งขวามือก็ส่วนมากก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าจิปช็อปนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอาหารบ้านๆพื้นบ้านของเรานะคะ ช่วงนี้เห็ดโคนเห็ดปวกก็ออกเยอะ เห็ดละโงกเห็ดไข่อะไร มีคนมาขายเยอะค่ะ ต้องลุ้นกันต่อไปอีกแล้ว ค่ะ ก็มาเรื่อยๆค่ะ สำหรับลูกค้าที่เดินเลาะเสร็จ ขากลับนี่ก็จะแวะซื้อของเรา ขายของนี้ก็จะต้องใจเย็นแล้วก็ต้องมีความเสี่ยง ถ้าไม่เอาขึ้นเอามาน้อยๆอย่างเงี้ย ลูกค้าไม่มีเลือกก็จะเดินผ่านคิดว่าหมด บางทีเขาก็อาจจะซื้อเยอะ อย่างนี้ก็มีค่ะ ก็ยังได้ขายไปเรื่อยๆค่ะ ต้องลุ้นกันอีกแล้ววันนี้ ช่วงขายดีๆจริงๆเต็มเตาเราไม่มีเวลาถ่ายทำเพราะว่าปลาหมึกจะไหม้เนาะ ถ้าลูกค้ายืนรอ บางทีลูกค้านี่สั่งแล้วก็ไปหาเลาะก่อน แล้วค่อยกลับมาเอาอย่างนี้เราถึงมีโอกาสได้ถ่ายทำมั่ง นี่คอไปรู้ของเราก็เหลือไม่เยอะแล้ว รอลุ้นกันอีกเนาะเพื่อนๆสวยนะคะ คอไปรูตัวนี้ ไข่ของเราก็เหลือแค่นี้แล้ว ส่วนปลาก็ยังเหลือเหมือนเดิมสี่ไม้ วันนี้เราขายปลาคนเดียว ฝ่ายชายของเราไม่ได้เอาไปค่ะ ไข่ของเราวันนี้ร้านเราก็อยู่ที่สามกิโล ฝ่ายชายก็หนึ่งกิโลก็พอแล้ว เนี่ยกลับกันหมดแล้วเนาะ ข้างหลังเรา อันนี้แม่ค้าบ้านๆขายดีค่ะ หมดก่อนทุกทีเลย ตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้ว เราก็ยังต้องรอเก็บตกเนาะ เพราะว่าเรามาสายกว่าเพื่อน ช้ากว่าเพื่อนเป็นชั่วโมงสามเกือบสามชั่วโมงได้มั้ง กว่าจะเตรียมร้านกว่าจะจัดของเสร็จนี่ประมาณเก้าโมงกว่าๆเนี่ยขอไปดูสองเจ้า อย่างน้อยก็สี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ยเราก็แถมไม้หนึ่งแล้วแต่โอกาสค่ะเพื่อนๆ บางทียี่สิบบาทเราแถมไปหนึ่งไม้ก็มีสามสิบหนึ่งไม้ก็มีหนึ่งร้อยบาทแถมไปสองไม้อย่างนี้ก็มี หรือว่าสามไม้ก็แล้วแต่โอกาสของเราค่ะ เราก็ไม่ซีเรียสค่ะ เราขายปลาหมึกส่วนมากอยู่แล้ว เนี่ย เริ่มเก็บกันหมดแล้ว วันนี้น่าจะขายดีกันทุกคน นี่เพื่อนกันก็สองไม้ของแถม สี่สิบบาทก็แถมสองไม้ แล้วแต่โอกาสค่ะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศดีแดดร้อน ประมาณ สิบเอ็ดโมงนี้น่าจะวิงเวียนเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ มาตลาดนัดเนี่ย เนี่ยมัดเก็บไว้แล้วนะคะเพื่อนๆจะเลิกแล้ว ตัวนี้เหลืออยู่ที่ สิบเอ็ด มัดนะคะ ปากเหลือสี่ไม้เท่าเดิม ส่วนคอไปรูนี้เราขายเกือบหมดเหลืออยู่แค่ สามสิบ ไม้ เราขายไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม้ ส่วนไข่ก็เหลืออยู่กิโลนึงขายไปได้สองกิโล ก็ถือว่าพอใช้ได้ค่ะ ร้านของเราขายได้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท ส่วนฝ่ายใช้ของเราก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมๆกันแล้วก็ได้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ก็ถือว่ายังดีค่ะ แต่ก็ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนนี่ขายดีกว่านี้ ช่วงนี้ก็ต้องทำใจกันค่ะ อะไรก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพื่อนเก็บกันใกล้จะหมดเหลือแต่ร้านเสื้อผ้าค่ะ บางคนก็ออกตลาดช่วงเย็นก็มีลงสอง วันหนึ่งลงสองที่เลยนะคะ สองร้าน ค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันทุกคนนะคะ ทุกงานทุกอาชีพ สู้ๆกันไปค่ะ ของเราก็ ต้องอดทนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ขายยากลำบาก ยิ่งหน้าฝนนี่เจอฝนบ่อยมากปีนี้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ